นางฟ้อนเอา ฟ้อนงามเลยนี่ ขึ้นละ บางของพ่อเนี่ยจะขึ้นหรือบ่ อ่อนโตเลย ขึ้นไปแล้ว ยังบางหนึ่ง อ่ะกราบทักทายสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็เดี๋ยวนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องเมื่อกี้บ้านนาตามที่เคยพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้มาเดินงานบุญนะงานบุญประเภทนี้ ประจำปีบ้านเวียงไส้
ขอเสียงตบมือกำลังใจให้แก่ทีมงานน้องสลายเจนนี่สาวผู้ไทยคนงาม
หรือว่าบุญบั้งไฟพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาม่วนเชิญนำเดียวเลย ตอนนี้ค่อยลงมาฮอดวัดแล้วนะ
เป็นการฟ้อน ใน การรอถ่าทางคณะประธานจัดงานกับผู้นี้มาหอดมาถึง
เบิ่งเขาเจ้าพร แต่เป็นแบบนี้ประเภทนี้ฝั่งลาวเนี่ยก็ว่าได้ไว้ง่ายกัน
เอาจัดสถานที่เด้อ บทรายงานของทางคณะกรรมการจัดงานเพิ่นว่า
โอ้บุญพระป่าเป็นเทว่าคนได้แล้ว
มื้อนี้ มีพิธีการแนวใดแด
เต็มเทพเลย
เพิ่นสิสรุปแนวใดให้พวกเขาฟัง หลังจากมีพิธีเปิดจะเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไปก็จะมีพิธี เฮแล้วเนาะ
นี่คือบรรยากาศ ชาวบ้านมาเที่ยวงานบุญทุกคนเลย ชิม
ในนี้ท่านทานเจ้าเมืองเพิ่นก็บ่ฮอดมาถึงสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากได้รับประทานอาหารที่ทาง เลขาเพิ่นได้รับต้อนอยู่ทางเฮือนแล้วโดยอยู่ที่มีแฮงเด้อเด้อ ใจให้เด้อถือขยะใส่กระทงใส่เพิ่นแน่
งานนี้ชนเขาเจ้าเน้นแบบว่าบุญแห่บั้งไฟทุกคนเลย
ที่ขั้นเก็บ
คือมีหลายอย่างหลายแนวแล้วก็มีประเพณีของม่วนชื่น
เออทั้งขี้เหงื่อกับมีเด้อทั้งกูบ้าเพิ่นมีทั้งขี้เหงื่อ ไว้ห้องหับอยู่กินแล้วอย่าถิ่มซะถิ่มทรายเก็บ
แล้วก็เขาเจ้าฟ้อนเนี่ย
เอออนามัยซอยเพิ่นได้จะเต้นไขขี้หน้าขี้ตาได้แขกได้ใจทั้งผู้อื่นเพิ่นมาได้
แต่ประจำเลยนะ ง่ายๆกันเลย ประจำแต่ละปีมีมีทุกปี
โอ้ย
ชาวบ้านแต่ละบ้านก็มา
อ่าเดี๋ยวนี้ท่านเจ้าเมือง
พวกเจ้าอยู่บ้านอยู่แถวอยู่วัดนี่ว่าง่ายกัน
อาจะพรมาฮอดเพิ่น
ตัวนี้นี่คือทางเข้าวัดเขาเจ้าเห็นแล้วปีนี้
หลังจากมีพิธีเปิด
จากการฉลองเลย
ในงานเฉลิมฉลองพระพุทธของแม่ก็จะได้เชิญท่านเกียรติตุ้งเกียรติจะได้เฮในการรถในการส่ง
ฉลองตัวนี้นะทุกคนนี่ มีแห่บทแห่โบสเนี่ยได้
ทำได้แล้วก็จะได้
แล้วก็เขาเจ้าแห่
ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่อไปเลยครับ
ฟ้อนขึ้นมา
เออหลังจากนั้นก็ชมการจุดบั้งไฟ เออเมื่อนี้ดีทางคณะกรรมการจัดงานเพิ่นว่ามีบั้งไฟอยู่ร้อยกว่าบั้ง
อ่าวัด วัดโพบ้านเมืองไส้ชัยยารามทุกคนนะ อากาเฮ็ดแล้วปีนี้ประตูโค้งนี่นะ แล้วก็จากการบุญฉลองเลย หลายคนเขาเจ้าก็มาขายเครื่องแล้วก็เที่ยวงานบุญผู้สาวผู้บ่าวมาเตาโฮมอยู่นี่บัดมีปกสปกสป้องกันความสงบมีครบชุดนะเป็นป้องกันแบบว่าเบี้ยเกิดเหตุทะเลาะวิวาทน่ะนะมันมีคนยามอยู่แล้วเด้ก็คือป้องกันบ้านเวียงชัยเฮาอีกอย่างทุกคนบนแบบนี้นะต้องมีว่าแบบแห่กินเหล้าแห่ทั้งคืนเลยได้แห่ขึ้นแต่ละเฮินแต่ละเฮินแห่กินเหล้าก็จะมีตีกลองแล้วก็มีทั้งหมดนั้นเจ็ดบ้านเจ็ดบ้านแปดบ้านนี่ละมารวมๆอยู่บ้านค่อยนี่เพิ่นเฮ็ดอันแห่กินเหล้าแบบสามัคคีเดียวไว้ง่ายกะแบบสามัคคีเราต้องมีบ้านนั้นบ้านนี้แล้วก็บ้านค่อยนี่บ้านค่อยนี่เป็นบ้านแบบว่าเจ้าภาพแล้วก็มีบ้านอื่นมาตามร่วมเดียวเขาเจ้าจะแห่มนต์เชิญแบบนี้แต่ละปีนะนี่ทุกคนจุดนี้ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งได้อยู่นี่นี่ชาวบ้านมารวมเดียวนี่นะกองนางควายอันนี้เจ้าภาพปานมุกใจขอแห้งเขาเจ้าก็จะได้เรื่องความพ้นว่าที่ยอดลายแห่เมื่อคืนนี่เขาเจ้าแห่นะโอ้บ้านกองเดินงานบ่ ไม่ให้น้ำบ่คืนนี้ บ่ไม่ได้มาคืนนี้นะอันนี้นี่กอง หลายบ้านนี่นะมาโฮมเดียวเลย แบบ พร้อมจะโทรมาแล้วก็มาอยู่เดียวนี่ แล้วก็ให้หาวัดอีกทีนึง ว่าแต่นี้เนาะพี่เจอพี่เจอว่ากัน วันนี้จะมี ป้าทุกคนมาเจอจ้าละ เดี๋ยวเราทายชั่วโมงนึงดีกว่าเลย เดี๋ยวเขาเจ้าเนี่ยก็จะให้หาวัดอีกทีนึงได้ แล้วก็นี่ประเภทนี้ อันเขาจัดงานพร พรนี่ในกลางวัดเลย ปีนี้นี่ถือว่าจัดงานที่ยิ่งใหญ่พอสมควร งานปีนี้นะ แต่ว่าฉลอง ฉลองประตูโค้งตัวที่เขาตัวที่คอยอัน ถ่ายเบื้องก่อนหน้านี้ละ เดี๋ยวเราไปจำไปสำรวจ วัดก่อนไปหาดินน้ำเดียว เมื่อกี้นี่ไม่ให้กินเหล้าน้ำเขา แต่ว่าทางบ้านผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นจัดทางเข้าวัดอันนี้นะ ก็จะมีเฉพาะอยู่นี่แน่ แต่ละคนก็รอท่าเบิ้งรอท่าส้มน้ำเดียวนะ มีหลายบ้านหลายบ่อนมา หับส้มน้ำเดียวหลายๆคน นี่นี่นี่คือผู้สาวเกมหรือว่าจุพร นี่ เดี๋ยวนั้นเลยกาทุกคนขอท้าติดตามรับชมน้ำเดียว ว่าเขาเจ้าจะ มีวิธีฟ้อนบ่มันนี้ว่าเขาจะฟ้อนเนี่ยเลยฟ้อนงามจำเลย แต่ว่าข้อยคิดว่าดีมีการฟ้อนเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าหลายๆทีมงานก็ เตรียม พร้อมมาเป็นเดือนเป็นเดือนเด้อทุกคนได้เขาเขาท่า เขาท่าฟ้อนอยู่นี่นะ
ฮัลโหล สำหรับพิธีการต่อไปเดี๋ยวสิอดใจรอทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมา
ก็มีโฆษกประกาศนำ
อ่าที่จริงเขาก็ได้กำหนดการไว้แล้วเอ่อเดี๋ยวสิบางทีให้สิให้ทางฝ่ายไตรไฟฟ้าเพิ่นขึ้นกล่าวบทสรุปแทน
โอ้เขาเจ้าให้ปืนนี่หลายคนในบอลนี่นะ นี่
อ่าในลำดับต่อไปเพราะว่า
โอ้แสดงว่ามีเนี่ยเหลือจะยากอีกละ
อ่าเวลาของเฮา
โอ้บ้า บ้าชอบมาแจ้งน้ำแข็งว่ามันนี่นะ
อ๋อมันนี่พอมาแจกอ๋อมาแจกของคอยของกาแฟ
เออมาช่วยกันว่า
มาซอย
เออดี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  มาช่วยได้งานบุญ
ชมรมบ่มี
สิเลอ สิเลอสิเลอเอามากินดู เอาจอกมาดู
เจ้ามาเจ้ามา
ผู้จอกนะผู้ มาชิมลองมันจะหวานจังเลย การจำเลยการใช่ป่ะมันนี่ ฮะมันนี่มากิน
เทื่อที่สอง
ทางเจ้าภาพ
ก็
ฮะเอาไม่โอ้มึงเพิ่นเอาผู้ชายบ่
นี่
เทื่อที่สอง สองที่แปดล้าน
<laughs> นี่เจ้าสาวนี่
บ่ต้องเฮ็ดถุงนี่ได้
มาแป้งมากินน้ำจะแป้งมึงนะเฮ้ยโดยจ้า
รวมรวม
<laughs>
ก่อนแล้วก็ไม่ประมาณ สรุป อยู่ใน
หลายปีแล้วมีเห็นเดียวทุกคน
จ่ายกับ
อ๋อ
อ่าต่อไปก็ อ่าขอให้ ทางประธานสอน
นี่ผู้หูทุกคน คนมันมาจากไทย มาบริจาคน้ำได้มาวันนี้นะ
ก็ขอผม พระได้ครูบาอาจารย์
อะไรใช่ป่ะ อะไรจะร้อนใช่ป่ะ
แม่นเลย
โอ้งานนี้ถือว่าคนเต็มอยู่เลย ไปก่อนหาหยังรอก่อนที่นี่นี่ พระเจ้าแจกนำทีมงานเขาประปั่นเบิ้น อ่าประปองจะแป้ง ถือว่าเป็นนั้นได้ มีความจิตใจดี แจกน้ำโซ่คนฮ้อนนี่มากับเพชรไปนี่หาหยังรอก่อน
สบายดีสบายดี
ไปไป
พาบ่าวเกตหาผู้สาวก่อน
แน่นอน <laughs> วันนี้ลอยแม่ไปเชโตก็วันนี้ งานบุญนี่ คุณบางไผ่นะ มีผมพะโหนมันเนาะสบาย มันเลยมีผมและพาเดียวอยู่ มันเลยมีต้นมีเผือกก็เจ้าเฮ็ดแซว ที่แต่เก้าก่อนกี้นี่ก็เจ้าจะเฮ็ดแบบนี้ได้ แบบที่บ้านเดินมาบรรจุบังไก่เขาเจ้าก็จะพุบตูบเขาแบบนี้อันนี้ พุบตูบมงหลังยาแบบนี้นะแต่ละปีกาก็คือเดียวแต่ว่าเพื่อรักษาความสะอาดแต่ว่ากระทบน้ำตกแบบนี้ แต่ละมีคนมาเต้าโฮมหลายได้นะ แน่นอนทุกคนมีบุญแล้วก็ต้องมีวงดนตรีแน่ วงดนตรีจะมีแน่นอนมาแรง ทีมงานเลยยังมีอยู่จัก สาวสาวคำแพงเออวงดนตรีสาวคำแพงเนาะ
แม่นบ่
แม่นล่ะที่ว่าอาจารย์ชัยเพิ่นมา อาจารย์ชัยชัยไปเทิงเลยเนาะ <laughs> ยังไม่ได้มาได้เพิ่นน่ะเบิ่งนี่ วงดนตรีมาแรกน่าจะมาโจจ้าแถวๆนี้ละ ต้นโพผมเย็นดีแถวนี้ นี่เบอร์ได้ไปแล้วเพชรซื้อของกินบ่
เกี่ยวข้าวแล้ว
กินข้าวละ
กินไก่โตบ่ ไก่โตก็มีได้
จานเท่าไหร่นะ
สิบพันบ่
สามหน่วยสิบพัน
แมน โอ้ย มันกลายแล้วไก่โตเด้อ
สามหน่วยสิบพันทุกคนเลย โอ้ไก่โตนี่ยันคืออันรอบงานอยู่ไก่โตเจ้ะ
ไปซื้อมากินอยู่เพิ่น
โอ้หมอยน้อยนี่ธรรมดาเด้อเว้ย สัตว์แต่สามหน่วยโลด
เก่งอะไรเนาะ
เก่งเลยเจ้ะ
ลองมันครับก่อน
ลองบ่
ลองก่อน
ลองดู
ตัดเป็นอยู่
แต่แต่สามหน่วยเด้อ หมอ
เอาซี่ไปเลย
หมอยน้อยนะแต่นี้แต่สาม
ยิ่งน้อยเอ็ดแต่สาม
อ่ะ
เอาแต่ซี่ลงไปเลย
เอาแต่สี่ผู้ใหญ่กว่า
เอาใหญ่กว่าดิ
อ่ะลองลองเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งว่าเพชรเพิ่นโซชิมือ จะแม่งจะแม่งคือ
มามีเคยตัด
จะแม่งคืออยู่ป่าบ่
ฮะ ห่านเห็นบ่
<laughs>
ค่อยเอา
นี่
โอ้ยมันเห็นว่าแต่สามเห็นบ่
เด้แต่สามเออแต่สามมาดิ อ่ะทุกคนเดี๋ยวมาลองชิมือก่อน มันแม่นอยู่บ่ ลงเป่าได้ สามดอกห้าพันกีบ มือมือมือดีบ่ โอ้ฮะนี่นี่ เบิ้ง
เอาอีกบ่
แก้มือก่อนคนหนึ่ง ไม่ยอมนะ
แน่ได้เด้
แน่เด้ นะทุกคนได้เฮาครับได้น้ำมะพร้าวนึง เดี๋ยวเงินไปสิบห้าพัน น้ำในสิบห้าพันได้สามโลละ อ้าวกองก็มาอีกได้ โอ้หมูบ่ สวัสดี เดี๋ยวไปเบิ่งกับเจ้า ก่อน ประเพณีฝั่งลาวนี่จะเป็นอะไรสวยงามจังเลย จะสู้ประเทศอื่นได้หรือบ่ได้เดี๋ยวไปเบิ่งกันเดียว โอ้คนหลายเลยนี่
ยังบ่ได้มีหยังได้ไหนเออมีอันนั้นอันนี้จะไปปอนใส่ก็ได้ ใบละแสนกันโอ้ <laughs> บ่เอาฮอดพุ่นดอก <laughs> เอากำลังใจอ๋อเออหรือว่าไม้ตาไว้ก็ได้หลังจากคนฟ้อนแล้วห้องมาก็ได้อ๋อ ติ๊บเข่าเพิ่นยังเป่าอยู่ไหนน่ะ ยังบ่มีแนวใส่ เอาฮอดแน่ก็อดเอาเด้อล่ะเด้อ นี่คือบทฟ้อนหัตถกรรมจักสานจากทีมงานมสนาเรา
ของใช้ตาสานโลดสานใส สร้างตอน
มาเลยนะมาเลย
เบิ่งเขาเจ้าพรยากะ ทีมงาน ตีกองพระเจ้าจะแห่วัดนะ ฟังเริ่มจะแห่มา โอ้หน้าเฮาอันนี้ว่องไผ่นะ อันนี้ไปขึ้นน้องทมเด้อ เจ้าจะแห่วัดปะเนี่ย โอ้ทางวัดก็มีขายขนมขายข้าวโพด เนี่ยวัด โอ้นางพรเอา พรงามเลยนี่ <laughs> อันเออยาคู่เพิ่น เพิ่นนังนี่ อันนี้เสื้อแดงนี่คนไทยเด้อทุกคนเพิ่นมาร่วมงานนำ เดี๋ยว คันนี้คัน คันไปขึ้นเราตกตมเด้อนี่เด้อ คันไปขึ้นลงตม <laughs> โอเคดีเด้งาม โอ้มีบังไพ่เนาะ อันนี้เพิ่นมาจากฝั่งไทย คนไทย <laughs> เพิ่นมาจากฝั่งไทยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเขา คนความมาที่ภาคหนึ่งมาเด่นบุญน้องไผ่น้ำเดียว นี่เป็นนายครูบาขึ้นทุกคนนะ เออเก็บเงินก่อนดิ โชคดีเลย ฮะ โอเคทุกคนเลย <laughs> ว่าเพิ่น ส่งเงินมาเฮอ ก็ได้ว่าจะเป็นโชคดีแม่ โอเคทุกคน หาจุดบังไฟอันเดียว นี่บังไฟนะ เมื่อกี้นี้ มีคอยมาเฮอได้ที่จริงในแม่ของคอยเด้อของปลา เพิ่นเอามาเฮอจูดลองเบิ่งเดี๋ยวเราเราทารุ่นทาชอบน้ำเดียว บังไฟคอยจะขึ้นหรือบ่ ขอทีมงานยูทูบเบอร์วันเวงเลยไปขึ้นลงตุ่ม ก็ทีมงานกับแต่ละคนถือบังไฟมาทุกคนส่วนหลาย แต่ว่ามาเตาโฮมน้ำเดียวนี่ ค่าจูดพร้อมเดียวเลย หลายๆคน เรื่องไฟนะปะต้น
เช้าของเขานี่
<laughs>
ถือแล้วบ่
นี่
อ่าเฮ้ย
ของปลาเฮอ
เป็นของเท่าบ่
<laughs> ฮะ
เป็นของเท่าไปเอ็นบ่
บ่จันแม่ของเดียวพี่จัก จริงนะของป้าแต่นี่นะ เรื่องไฟพ่อใหญ่ก็ดอผู้เดียวว่าสองบังนะ
อ่ะกูเดียวนะ
โอ้เมาแล้วเนาะ
ซ้ำหมูแล้วเปล่า
<laughs> ทำดีว่า
ยันบังขึ้น ยันบังขึ้นบังไม่ขึ้นเลยเอาซองเอา
<laughs> เออเดี๋ยวนั้นก็ดี มาไม่ของค่อยดิ เนี่ยทุกคนเลยเรียบร้อยแล้ว
เออสามลูก
ไปไปหาลุยน้ำเดียว ทุกคนทางบางไผ่เฮา บางไผ่เฮาค่อยกลับพร้อมอยู่แล้วนะ
เอามาในบ้าน
พร้อมลุยอยู่แล้วเลยกะ
เนี่ยตั้งคนมาลงอันนี้
ผู้ทางบางไผ่
เลย ไหนไอ้ตาอยู่นะเขาจดเขาลงทะเบียนอะไรได้นี่ อ่าไผยังไม่ได้บังไฟเด้อมีมีบังไฟเขายังรถหาเบอร์มาเจ้มา
<laughs>
สัตว์เองวะ
ให้เขาแล้วช็อตเดอร์
สัตว์เองวะนะ
โอ้ยานเลย <laughs> ฮะ วีก้าแล้วที่เจอ
มีได้ไหมแต่หัว เองบ่
ขึ้นละ โอ้
บังไฟทั้งหลายบังไฟทั้งหลายแต่ว่าผู้ใดต้องการจะได้บังไฟจูด อ่าพันแล้วเดี๋ยวนะไอ้เนาะ
พร้อมสองเลย ผ่อนโต๊ะเลย
ขึ้นพร้อมเดียว เอาเจ้าของไฟขึ้นคุ้มโหทุกคน
ลองเบิ่งตัวนี้จะขึ้นหรือบ่
เลยคิวห้าละคิวต่อไปไปนี่พอจะไปต้นนี่
โอ้ยผ่อนโต๊ะเลย เอาตัวนี้บังมาชอนเบิ่น สาม
ก็มารอดละฮ้อนแห้งเลย
เออจะเป็นนี่เนาะเออจะได้ให้ก็เจ้าเอามาให้ก็ได้เบี้ยเขายังบ่เย็น หากเขาสิบ่ได้กินน้ำดอกเป็นห่วงสมัครดอกว่าได้เลยละ
แงมนะเฮ้ยหน้าตาแลมันน่ะ
เออเอาแป้งแป้ง ไฟมันหลุดเลยเหรอเนาะ เออเอามาละสังเกตมันดอกไฟน่ะมัน
เพิ่มเพิ่มมาท่อง
บ่าวสอนบ่าวเกตยกขึ้นข้างแหน่นี่
มิดยักษ์ก็ถือว่ามันมา มันมิดแต่มันมีมาเนาะ
หน้าดำหน้าแลเผา
เออมันมิดยักษ์แต่ระวังนะอันตรายได้ไฟหยุดยักษ์ไปอย่างนี้
หน้าดำหน้าแลเบิร์ดนางเผาพี่น้องเอ้ย
เมื่อเมื่อแรงแล้วโหเขาแป้งใช่แน่
อ่าลงทะเบียนแล้วเอามาเอ่อคัดสีแล้วก็เอามาเด้อมาลงรายชื่อซะ
โอ้เขาแป้งก็อายเขาอายเขาเวลามันย้อยมา
เออมันขาวนี่จังน้อยเนี่ย
ก่อน เออจะพูดจักว่าต้อง
เอาทุกคนนี่มาเบิ่งบังคอยของ บังของคอยมันจะขึ้นหรือบ่ โอ้ย ผ่อนโต๊ะเลย ขึ้นไปแล้ว ยังบังหนึ่ง
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
เนี่ยไม่เห็นเลยทุกคนนะ
ทางแนม เออ ทางแนมนี่
ฮะจัดดิบางหนึ่งบางใน
ทางแนมมันนี่
บางคนจับบางนี่นะ บางคอยที่คนบางน้อยนะบางนี้ของบางของเขา แต่นี่ก็จะเป็นของคอย
อ่าเรียนชื่อเขาเลยได้เด้อเรียนชื่อเขาเลยเด้อ เออสามโลโลครึ่งสามโลโลครึ่งเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
ขึ้นจะได้บางคอยก็ได้ คอนโตๆเลย หลายคนในทีมงานก็มาเบิ่ง มันได้ไปขึ้นหาลงน้องวันนี้ <laughs> เอาทุกคน ตอนนี้ก็ คอยเบิ่งบังไฟยาได้บังไฟคอยกระจุดแล้วที่เรียบร้อย ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอ้เบิ่งแขกฮ้อนแดดฮ้อนหลายบัดนี้ เอาทุกคนลงมาห้องบัตรท้ายได้ ก็จากคลิปนี้ก็ก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยขอขอบคุณใจพี่น้องอะไร เอฟซีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปหน้าหรือว่ากันหน้าพบกันใหม่ถ้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดี